พี่กบ
ครับ
สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะวันนี้
ตอนนี้ก็กำลัง แต่งโคนเออฝรั่งหน่อย
ฝรั่งนะคะ โอ้โห
ใช่ฝรั่ง ตอนนี้ก็กำลังแบบห่อแล้วครับ เนี่ยก็เริ่มมีการห่อแล้วเริ่มมีการห่อแล้วเนี่ยต้นนี้ เนี่ย เนี่ยมีลูกแล้วเนี่ยครับเริ่มแล้วมีลูกแล้วแต่ว่าเราไม่ไม่ไม่ปล่อยให้ดกนะต้นมันยังเล็กอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูต้นนี้ไปกบห่อ อ่าแล้วก็ลูกโตพอสมควรแล้ว อืม เนี่ยเพื่อน นี่นะครับพี่กบนี่นะ นี่นะ
โอ้โหนี่
เออนี่ฮะอ่ะเดี๋ยวพี่กบตัดเลยนะลูกนี้เดี๋ยวตัดไป นี่นะครับ
โอ้โห ลูกใหญ่มากนะคะนี่
อืมลูกใหญ่มาก
นะคะ ก็สวัสดีนะคะ
อืม
วันนี้มาชมทุเรียน เอ้ย ฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งฝรั่งไส้แดง
นะคะ <chuckles> ฝรั่งไส้แดง
ฝรั่งไส้แดง
โอ้โห ลูกลูกนี้ก็ใหญ่เหมือนกันพี่กบนี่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 
ครับ นี่ นี่อ่ะมาดูทางนี้
โอ้ย
มาดูทางนี้ อืม
โอ้โห โอ้โห
อืม
นี่นะคะ ดูสัจจะเลย
นี่ฮะ เดี๋ยวประกบจะ แกะ ถุงห่อถุงห่อนี้ประกบซื้อมาแล้วใช้ซ้ำได้
ค่ะ
เนี่ยนี่ฮะเพื่อนนี่
โอ้โห นี่
นี่ฮะ นะฮะ
ลูกสวยมาก
อ่านี่ฮะ
ใกล้ ใกล้แล้วเนี่ย
นี่ก็ใกล้แล้วนะเออไซส์เหมือนที่ตัดเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสองสามวันก็ค่อยนี่นะฮะประมาณสองสามวันค่อย ค่อยเก็บนะเพื่อน อืม อ่ะทางนี้มาดูทางนี้ นะอันนี้ห่อนะแต่ว่าไปกบดึงอันนั้นออกไปดึงถุงห่อออกไปนี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวตัดนี้ออกก่อน
โอ้ มีสองลูกนะคะเดี๋ยวมาดูทางนี้
นี่สองลูก นี่ทางนี้
โอ้โห ใกล้กัน นี่นะ
นี่
โอ้โห
นี่ในลูกนี่อีกมีลูกอีกแล้วจะได้ลูกกินอีกแล้ว อืม นี่ฮะ อ่านี่ก็ประมาณสองอีกประมาณสักสามวัน ประมาณสามวันค่อยเก็บนะครับแล้วก็ได้ลูกใหม่มาอีกแล้วเนี่ยเนี่ยลูกใหม่ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นไหม เดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกนิดหนึ่งนะ
ไปดูต้นอื่นค่ะ
เนี่ยแถวนี้ไปกบปลูกแซมกับทุเรียนนะระหว่างทุเรียน อันนี้ก็เริ่มแล้ว นี่นะครับ นะฮะ นี่อีกประมาณอาทิตย์หน้าก็ก็ห่อแล้วนะครับไซส์ขนาดนี้นะเดี๋ยวจะห่อให้ดู นี่ครับ อืมเนี่ยนี่ก็เริ่มห่อแล้ว มีตอนด้วยตอนกิ่งแล้ว
โอ้โหมีตอนด้วยนะคะนี่นะคะ
ตอนกิ่ง
โอ้โหดกมาก
กิ่งอีกประมาณสักสองเดือนน่าจะเก็บ
ค่ะ
นี่เพื่อนนี่
โอ้โห ลูกนี้ก็ใหญ่แล้วนะคะ
เดี๋ยวลองแกะให้ดูนะ
ค่ะ โอ้โหสวยมาก
โอ้โหนี่ นะฮะเนี่ยฮะ
อือหือ
อ่ะเดี๋ยวห่อไว้ก่อน
ค่ะ
ยังยังไม่เก็บนะห่อไว้ก่อน
โอ้โห
ห่อไว้ก่อน อ่าเห็นอย่างเงี้ยเพื่อนครับนี่ นี่ลูกเนี้ยนะครับนี่
โอ้โฮ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวห่อได้เลยนะลูกขนาดนี้พี่กบห่อได้เลยนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
เพื่อนนี่ ในขนาดนี้ก็ห่อได้เลยนะครับ นี่นี่ห่อได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาห่อนี่
โอ้นี่อีกลูกหนึ่ง สองลูกนะคะ
นี่ครับนี่มีลูกแล้วนี่นี่ใช่เลยนี่ใช่หมดเลย
โอ้โฮ ดกจริงๆดกมาก
เนี่ยได้ลูกขนาดนี้เพื่อนครับสามลูกสี่ลูกโลหนึ่ง
โอ้โฮ
นี่ครับเพื่อนนี่
อันนี้ก็ห่อได้แล้วเนาะ
นี่อันนี้ห่อได้เลยเนี่ยไซส์ขนาดนี้กำลังห่อดีนะเพื่อนเนี่ยไซส์ขนาดนี้ห่อดี อ่าส่วนอันนี้ก็ ทางนี้ นี่ก็ห่อแล้วนะแล้วก็มีตอนกิ่งแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
ทางนี้
อื้อฮือ
เดี๋ยวไปดูต้นต้นต่อไป
โอ้โฮ ไปดูอีกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาชมฝรั่งกันนะคะ ต้นดกมาก
เออ
<chuckles> นี่นะคะ
นี่ไงอ่ะลูกนี้เดี๋ยวแกะดู
อ่ะอันนี้ก็ แกะดูนะคะ
เราพยายามหมั่นมาดูนะเผื่อแมงวันทองมันมา ทำให้ฝรั่งเราเสียหาย
โอ้
นี่นะครับเพื่อน
อื้อฮือ
โอ้โหนี่
กำลัง กำลัง
นี่ครับกำลังนั่นเลยฮะ ก็ระวังพวกเพี้ยนะมันจะมีพวกเพี้ย เพี้ยแป้ง <coughs> เดี๋ยวอีกประมาณสามวัน สามวันสี่วัน เราก็จะเก็บละ ชุดนี้นะมันมีมันมีอยู่ประมาณห้าสิบลูก รุ่นนี้มีประมาณห้าสิบลูก
นี่นะคะต้นแค่นี้
อันนี้รุ่นหลังอันนี้รุ่นหลัง
อันนี้รุ่นหลัง
ครับฝรั่งเลี้ยงง่ายนะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายมากเลยนะฮะยิ่งสายพันธุ์นี้อร่อยด้วยนะครับเดี๋ยวพี่กบให้ดูนะว่าที่ผ่าเป็นยังไงที่เก็บตัวนี้แล้วเอาไปผ่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮต้นนี้ <chuckles> หนัก <chuckles>
นี่ โอ้โหอันนี้ เลี่ยดินเลยนะครับนี่
ขอดูหน่อย
นี่ อ่ะดูไหม
เออ ขอดูดูดู
นี่ โอ้โห
ดกมากจนล้มลงมาแบบนี้เลยโอ้โฮ
โอ้โห
ลูกนี้ก็สวย
ลูกใหญ่มากเนาะโอ้โหลูกใหญ่มากเลย
อลังการมาก อืม
สามลูกสี่ลูกโลหนึ่งเพื่อนครับ
ค่ะ โอ้โฮ
เนาะอันนี้ก็เราปลูกแบบรอรอทุเรียนเนาะ
อืม
เรา แปดเดือนเก้าเดือนเราได้เก็บผล
นี่นะคะ
ได้ผลแล้วนะแปดเดือน
นี่
นะฝรั่งเราเพิ่งลงได้แค่ประมาณแปดเดือน
โอ้โฮ
แปดเก้าเดือนน่ะประมาณนี้เพื่อน
ค่ะ
เนาะใครที่ดูก็เห็นพี่กบลงเนาะ
อื้อฮือ
นี่ฮะนี่ใช่นี่นะครับ นี่ใช่เนี่ยไซส์เดียวกันเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้โฮ อันนั้นใหญ่มากโอ้โฮ
นี่ไซส์เดียวกันเลยนะครับมาทางนี้
ต้นนี้ ต้นนี้รู้สึกว่าจะ
โอ้โหต้น
พร้อมกันมากเลยพี่กบ
เนี่ย
นี่นะ
นี่ครับเพื่อน
ถ้าเพื่อนๆอยากทานทำยังไงเนาะนี่
โอ้โห เอ
<chuckles>
อเพื่อนแจ้งแจ้งมาได้เลยนะฮะเออ
จองก่อนใช่ไหมคะ
ใช้ใช้จองจองไว้เลยโทรมาจองได้นะครับ
โทรมาจองพี่กบได้นะคะเผื่ออยากทานอยากชิมเนาะ
อืมครับ ครับเออเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้
จ้ะ
นี่ นี่ครับเพื่อนนี่
โอ้โฮ นี่
นี่นี่ทางนี้โอ้โห
ใช่ ใช่หมดเลยต้นนี้อันนี้ก็ใช่
ใช้หมดเลยเนี่ยรุ่นรุ่นนี้นะไซส์เดียวกันเกือบหมดเลยเนี่ยเพื่อนเนี่ยไซส์เดียวกันหมดเลย
ไซส์เดียวกัน โอ้โฮ <chuckles> อืม โทรมาจองได้นะคะเผื่ออยากทานเนาะ
โอ้โห โอ้โห เนี่ย
อา โทรมาสั่งจองได้
เนี่ยเพื่อนๆครับก็พี่กบอยากจะบอกว่า อ่าเรากว่าทุเรียนจะได้นะก็คือสี่ปีหรือสามปีเนาะสี่ปีเอาสี่ปีแล้วกัน เราได้ฝรั่งแล้วอ่ะกินสามปีเลยนะฝรั่งหนึ่งปีตีไปฝรั่งเก้าเดือนนะเก้าเดือนหรือแปดเก้าเดือนเราได้ฝรั่งแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เก็บฝรั่งตลอดเลยมันออกตลอดนะเพื่อนครับ เนี่ยมันมีลูกตลอดเลยนะครับให้เราได้แล้วก็เรายังสามารถตอนกิ่งพันธุ์ได้อีกนี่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 เห็นไหมเนี่ยเริ่ม
โอ้โฮออกมาอีกแล้ว
อันนี้ก็เริ่มเดี๋ยวเราก็ห่อ
ค่ะ
พี่กบไม่ไหวไม่ไหวดกนะ
น่ะ <chuckles>
ไม่ไหวดกนะครับเออดกก็ไม่ไหวต้นมันเล็กนะ ก็นี่แหละคือผมว่ามัน เอาผลผลิตของฝรั่ง เขาเรียกว่ามาเลี้ยงใน ในสวนเราก่อนนะครับหลายๆคนเป็นมือใหม่เนาะเพิ่งลงทุเรียนยังไม่มีรายได้อะไรผมว่าฝรั่งก็เป็นเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเอามาเป็นรายได้ให้เราไวผมว่าไวมากเลยแล้วกินยาวนะปลูกครั้งเดียวเหมือนกันนะครับปลูกครั้งเดียวเอา สามสี่ ปีจนกว่าทุเรียนจะออกลูกถ้าทุเรียนราคาดีก็เอาฝรั่งออกเลยแต่ถ้าทุเรียนราคาไม่ดีผมว่าเอาฝรั่งต่อไปนะลุยฝรั่งต่อไปได้เลยเพื่อนครับ
ค่ะ
เนาะพี่ก็ฝากไว้นะ
ค่ะ แล้วถ้าถ้าอยากจะมีคนอยากปลูกล่ะคะพี่กบ
อ่าถ้าสนใจ ปลูกก็ต้นพันธุ์ก็จองไว้ได้เพราะพี่กบตอนอยู่กำลังตอนอยู่นะยังไม่ได้เอ่อยังไม่มียังไม่ได้เอ่อต้นพันธุ์นะครับก็กำลังตอนอยู่
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ก็โทรมาจองได้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับแจ้งล่วงหน้าไว้ได้เลยเนี่ยผมตอนให้ได้หมดเลยเนี่ยกิ่งพวกนี้ตอนไว้ได้หมดนะครับ
ค่ะ ก็ยังไงก็โทรมาสอบถามพี่กบได้นะคะ
ครับครับฝรั่งไส้แดงนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่กบมาก ๆ เลยนะคะ โอ้โฮ เดินชมได้อีกเนาะ
นี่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 
โอ้โฮ ดกจริง
โอ้โห
ๆ
นี่ครับ
ต้นเล็ก ๆ เองนะคะ
เนี่ย
<chuckles> ต้นเล็กๆ
เนี่ยเนี่ย
<chuckles> ลูกดกมาก
เพื่อนเพื่อน แล้วเนี่ยรดน้ำไม่ใช่ว่าใหญ่โตอะไรนะเนี่ยหัวเหวี่ยงมินิสปริงเกอร์แบบนี้เอง
อืม ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูนะเนี่ยมินิสปริงเกอร์นะต่อมาจากต้นทุเรียนนะนะเนี่ย
อืม
นะครับใช้แค่หัวเดียวด้วยกินน้ำไม่เปลืองด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
อ่า
ยังไงก็โทรมาแล้วกันนะคะ
เนี่ยโอ้โหนี่นี่ไง
ป๊าดนี่
นี่อันนี้พี่ตอนไว้นะนี่พี่กดตอนไว้นะเพื่อน
ๆ อา ๆตอนไว้ นี่
นี่ฮะแล้วก็อันนี้คือคือนี่ข้างล่างเนี่ยนะเพื่อน
โอ้โฮ หนัก <chuckles>
ลองดูนะครับนี่เนี่ยลูกเบลเลอร์เลยเดี๋ยวผมแกะให้ดู
อุ๊ย ลูกนั้นน่ะดก ใหญ่ดีจัง
โอ้โหเนี่ย
โอ้โฮ
นี่นี่ไง
อื้อฮือใกล้ ใกล้แล้ว
นี่ฮะเนี่ยทั้งสองทั้งสองลูกเลยนะลูกแกะนี่
ค่ะ โอ้โฮ
เนี่ย
ใกล้แล้ว เราต้องมาดูบ่อย
โอ้โห
ๆ แล้วทีนี้นู่น
เนี่ยฮะ
ๆ ๆ ตรงนู้นก็ใหญ่เหมือนกันนะนะ
โอ้เยอะหนูทางนู้นเอาไปดูได้ถ่ายเลยนะนู้น
โอ้โฮดกจริงๆต้น ต้นเดียวนะคะนี่นะ
เออ เนี่ย
อา วันนี้ก็พาชม
ผมว่า เราปลูกไม่ต้องเยอะครับสี่สิบห้าสิบต้นนะประกบปลูกห้าสิบต้นเอง
กัน ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบต้น
โอ้โฮ นะคะ ต้น ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ
อืม
ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ นะคะยังไงก็โทรมาได้นะคะ
ก็
อยากจะจองก่อนนะคะโทรมาเบอร์พี่กบได้นะคะ
ได้ ได้ ผมปลูกฝรั่งประมาณห้าสิบต้นเดี๋ยวจะตอนกิ่งพันธุ์เพิ่มนะแค่ห้าสิบต้นเนี่ยโอ้โหมันเลี้ยงตัวเราได้เลยนะเนี่ยดูดูดิ
ค่ะ อือหือ
นี่นะแบบนี้นะใกล้จะห่อแล้วนะครับใกล้จะห่อได้แล้ว
ออกมาอีกแล้ว โอ้โห เออ
นี่ครับเพื่อนนี่มาดูเล็กๆเนี่ยโอ้
อือหือ
นี่นะครับนี่
นี่นี่นี่
นี่ออกลูกให้เราอีกแล้ว
โอ้โห
นี่นี่นี่ทางนี้นะ
โอ้โห
นี่นี่ฮะเพื่อนนี่นี่นี่ใช่เลย
โอ้โหใช่ใช่ใช่
เนี่ยฮะมันง่ายแล้วมันไม่มีอะไรมากเลยนะพี่กบก็ไม่ได้ทำการเกษตรเก่งอะไรนะฮะก็ง่ายๆเลยทำทุเรียนยังไงฝรั่งดูแลแบบนั้นเลยนะให้ปุ๋ยอะไรแบบไหนนะเอาไปใช้กับฝรั่งได้เลยนี่ครับเพื่อนอืม
ดกจริงๆ
เนี่ยเนี่ยดกมากเลยเนี่ยนี่อีกนะครับ
ดกมาก ออกมาอีกแล้วนะ
เราแล้วไม่มีปัญหาเรื่องใบพวกอะไรต่างๆ
เออ เนาะ
ใบงามมาก
ค่ะ
อืม
นะคะ ก็
เนาะโอเค
ขอบคุณพี่กบมากๆเลยนะคะ
ครับเป็นทางเลือกเพื่อนๆครับเป็นทางเลือกนะ
ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะคะ
ครับ
ยังไงก็โทรมาได้นะคะ จองได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ